อ้าว สวัสดีพี่น้อง วันนี้วันที่ 6 แล้ว มีผ้ารีด วันนี้ก็มีหลายเจ้าเลย ยังรีดไม่เสร็จเลย มีนวมมั่ง มีผ้ามั่ง ทำไปพี่น้อง หากินกันไป พออยู่พอกิน มีแต่ลมวันเนี้ย แดดไม่ค่อยมีเลย พี่น้องหากินกันไปนะ รีดผ้าไป พอได้อยู่ได้กิน นี่แดดก็ไม่ค่อยมี แดดก็ไม่ค่อยมี น้องจ่อย วันนี้น้องจ่อยตื่นแต่เช้าเลย น้องจ่อยตื่นแต่เช้าเลย น้องจ่อยตื่นแต่เช้า น้องจ่อยตื่นแต่เช้าเลยว่ะ จ่อย ใครชื่อจ่อยวะ วันนี้วันที่ 6 แล้วพี่น้อง ไวจัง เดี๋ยวก็สงกรานต์นี่แก้ว โอเคพี่น้อง